อันนี้นายกสิเฮีย นายกมันบ่ อันที่สีส้มให้เบิ่งนายกสิ
บ่อันผู้หาเสียงนายก
สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้ไลฟ์สดนะครับ วันนี้มา อันใช้สิทธิ์ใช้เสียงครับ
มาอัน
มา
<laughs> มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งครับ อบต.นะพวกนี้ มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งอบต.ครับพี่น้อง พาพี่น้องมาชมบรรยากาศ ทงไฮ่ทงนาครับ ที่นี่อำเภอชุมแพ ตำบลขัวเรียง บ้านนาศรีนวลครับ บรรยากาศให้พี่น้องได้เบิ่งกันครับ พาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศงามๆนานๆมาเที่ยหนึ่งครับ มาบ้านแม่ของน้องภูมิ บ้านนาศรีนวลครับ บรรยากาศสวยงาม ชมบรรยากาศครับ ท้องไร่ท้องนาครับพี่น้องครับ มาเบิ่งกันครับว่ามีอิหยังให้เบิ่ง เดี๋ยวสิมื้อนี้ <laughs> มีโอกาส ดีที่จะ มาเที่ยวบ้าน แม่ของน้องภูมิ นะครับ มีมะพร้าวด้วยครับ มีมะพร้าวด้วยครับ มะพร้าวสวยงาม น่ารับประทาน เยอะเลยครับ เดี๋ยวไปดูใกล้ๆ มะพร้าวเลย นี่มะพร้าวครับ มะพร้าวเต็มเลย มีสวนมะพร้าวด้วย มะพร้าวน้ำหอมครับนี่ มะพร้าวน้ำหอม ครับวันนี้มาอำเภอชุมแพบ้านนาศรีนวล บ้านนาขอบคุณครับที่เข้ามาชมครับ ทักทายครับ ทักทายครับ เหมือนเบิ่งบรรยากาศครับ บรรยากาศ ท้องไร่ท้องนาครับนี่ บ้านนาศรีนวล อำเภอชุมแพ จังหวัดขอนแก่นครับ ตำบลขัวเรียง นะครับ บ้านแม่ของน้องภูมิครับ บ้านแม่ของน้องภูมิครับ มาดูสวนครับ มาดูสวนมีมะพร้าวด้วยครับ มะพร้าว มีมะพร้าวครับ ครับชมบรรยากาศนะ ขอบคุณครับ20ท่านแล้วครับเข้ามาชม ขอบคุณครับทักทายครับนี่ มีสวนมีต้นมะม่วงครับกำลังออกดอกสวยๆเลยทีเดียว นี่ครับ กำลังออกดอกครับไปดู สิพาไปดูบอนครับ บอนสีม่วงครับเคยเห็นไหมครับบอนสีม่วงครับสวยงามเลย บอนสีม่วงครับ นี่ครับบอนสีม่วงพี่น้องบ้านพี่น้องมีครับเป็นบอนสีม่วงสีสวยเลยครับเนี่ย มีคนเบิ่ง30คนแล้ว
สามคน
30คนชม31แล้ว
โอ้ต้นอย่างคือใบสี
บอนต้นบอนครับนี่พี่น้องบ้านพี่น้องเคยเห็นไหม บอนสีม่วงเลยครับบ้านแม่ของน้องภูมิ
กินได้ป่ะนะ
ไม่ทราบเหมือนกัน ต้องถามตาเสน่ห์ดูว่ากินได้ไหม ดูบอนสวยงาม นู่นแม่น้องภูมิครับยืนอยู่ตรงนู้นครับ
ดีค่ะ
สวัสดี <laughs> พี่น้องที่เข้ามาชมกันนะครับ นี่ เห็นไหมครับเดี๋ยว บอนบ้านมาดูที่ เขาเรียกอะไรเรียกบอนหรือเรียกอะไร
บอนม่วง
บ้านพี่น้องรู้ไหมว่าเป็นอะไร นี่ก้านของมันจะเป็นสีแบบนี้ครับสี แดงๆสวยงามเลยครับเนี่ยสีแดงๆสวยงามโอ้
มันคันบ่ล่ะ
ไม่น่าคันนะถ้าเราไปตัดต้นมันยางของมันอาจจะคันหรือยังไง
เออสีม่วงน่าจะกินบ่ได้มั้ง โอเค
นี่ แม่น้องภูมิครับ แม่น้องภูมิ
<laughs> มากินลาบค่ะบ้านพี่สาวค่ะมากินลาบบ้านพี่สาว
วันนี้ นี่บ้านพี่สาวครับเปิดร้านลาบ ครับนี่ อยู่ บ้านนาศรีนวลครับ บ้านเนี่ยเราจะพาไปเดี๋ยวจะพาไปดูว่าอาหารมีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเราจะมากินลาบกันลาบไม่ว่าจะเป็นลาบสุกลาบดิบ ต้มขมๆมีครับนี่ หมเป็นซุ้มๆเราเขาทำลาบให้กินด้วยนะครับ เดี๋ยวค่อยว่ากันครับพี่น้องครับ ชมบรรยากาศไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวค่อยว่าเฮ็ดลาบสุกเดี๋ยวจะพาไปเบิ่ง ว่า แซ่บส่ำใดลาบสุกต้มสุกนะครับ หรือพี่น้องมักกิน สุกๆดิบๆก็ได้ครับสวยงาม
ซอยจุก็ได้
ซอยจุก็มีครับซอยจุก็มีครับนี่บรรยากาศท้องไร่ท้องนา
แล้วแต่
ครับขอบคุณที่เขามาเบิ่งเด้อคอมเมนต์กันเข้ามาด้วยเด้อว่าพี่น้องเบิ่งจากไสครับ นี่มาหนึ่งคนแล้วครับทักทายขอบคุณครับบรรยากาศดีครับบรรยากาศดี
ลมแรงบรรยากาศดีมาก มาติดทุ่งนาลมแรงบรรยากาศดีมากเลยนะ
บรรยากาศดี
ลมดี บรรยากาศ
บรรยากาศดีมากครับพี่น้องครับนี่
เงียบสงบน่ากลัวนิดนึงนะคะแต่กลางวันบรรยากาศดี
ครับ ครับตอนคืนน่าจะหนาวมากางเต็นท์นอนดีไหม
หนาวแล้วเนี่ยกลางเต็นท์นอนบรรยากาศ
กางเต็นท์นอนดีนะ เดี๋ยวจะชมบรรยากาศไปเรื่อยครับ นี่ชาวบ้านเขาสิ
คุณอ่ะลมแรงมากคุณอ่ะอู้
นี่มีฟืนครับนี่มีฟืนครับชาวบ้านเขาสิ มักเอาฟืนมากอง
คุณอ่ะลมแรงมึงต้นไม้ด้วยไหมเบิ้งต้นไม้ด้วย
เป็น ครับลมแรงมากครับลมแรงมากลมแรงมากครับเนี่ยโอ้โห
หนาวอ่ะ
ลมแรงมากเลย โอ้โหลมแรงลมแรงแล้วตอนคืนน่าจะหนาวมากเลย นี่ชาวบ้านเขาจะมัก ตัดฟืนเป็นท่อนเป็นท่อนนะครับเพื่อเอามาก่อไฟดังพิงกัน
กันหนาวกินกันหนาว
กันหนาวครับนี่เป็นท่อนเป็นท่อนท่อนเลี้ยงกันสวยงามนะครับ
ว้าต้นไม้ด้วย
โอ้โหลมแรงมากช่วงนี้ลมแรงมากครับลมแรงมากครับ
ใหญ่เพิ่งต้นไม้เหี่ยลมแห้งไหน
ครับสวัสดีครับตาเสน่ห์
ซ่อมรถครับซ่อมรถเมื่อเนี่ย
สมรสนี่เจ้าของบ้านครับเจ้าของบ้าน
ซ่อมรถ ซ่อมรถครับผม
เจ้าของบ้าน
ซ่อมรถ รถลูกปืนแตก
สมรสแก
เผารถเผารถ
รู้
เรียนจนว่าเผาขาด
ครับ ครับ
เรียนรถดินครับ
ครับเดี๋ยวชมบรรยากาศไปเรื่อยนะครับพี่น้อง
ครับผม
ครับคนเขาเบิ่ง30กว่าคนแล้วครับ30กว่าคนนะครับ น้องภูมิไปดูน้องภูมิหน่อย ไปดูน้องภูมิหน่อย
น้องภูมิรู้สึกจะเป็นหวัดนะคะ
น้องภูมิเป็นหวัด
โอ้หัวแตก
นี่ไงน้องภูมิน้องภูมิเป็นหวัดท่าทางจะเป็นไข้หรือเปล่า เป็นไข้หรือเปล่าน้องภูมิ
เป็นหวัดเป็นไข้นิดหน่อย
เป็นไข้นิดหน่อยเนาะ เดี๋ยวไปดูอีกครับไปดูอีกไปดูอีกครับไปดูเด็กๆอีก อยู่ที่ไหนบ้างตามไปดูครับ
ยังไงนอนอยู่ไหนนอนกินนมอยู่
อันนี้น้องอะไรครับ
น้องเตยเตยค่ะ
น้องเตยเตยเดี๋ยวไปดูน้องเตยเตยก่อนแป๊บหนึ่งครับมีน้องเตยเตย <laughs> น้องเตยเตยกำลังกินนมหนาวไหม
หนาวไหมพรุ่งนี้
หนาวไหม
จ้าสิ
จ้าเด้อจ้าเด้อ
จ้า
จ้าเด้อจ้าเด้อโอ้โห
กินนมอยู่
กินนมอยู่นะ
หนูกินนมอยู่ค่ะ
กินนมอยู่โอ้โห
นั่นเอามอนเลยนั่นอุ้มมือมา
ครับน้องภูมินอนอยู่ตรงนู้นครับ นอนอยู่ตรงนู้นเป็นหวัด
เป็นหวัด แพ้อากาศลมแรงหนาว
แพ้อากาศหรือเปล่าครับพี่น้องครับ
แพ้อากาศลมแรงตื่นเช้าทุกมื้อเลย
ครับขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาชมนะครับ ขอบคุณที่ทักทายกันเข้ามาทาง ช่องรองศิลป์เด้อ เดี๋ยวสิพาไปเบิ้งผู้สาวครับ พาเบิ้งผู้สาวพี่น้องครับ นี่
นั่น จะเก็บ
<laughs> บ่ซุ่มซ่ามหรอกครับ <laughs> นี่ผู้สาวครับผู้สาวเฮ็ดลาบครับนี่ ซื้อว่าหยังครับซื้อว่าหยัง
ชื่อหญิงค่ะ
ซื้อหญิงครับพี่น้องเป็นยังไงครับ
หญิงน้อยที่ดีค่ะผู้สาวตลาดนัด นาวจ้า
เป็นยังไงครับโอ้คนเขาเบิ่งหลาย <laughs> คนเขาเบิ่ง โอ้คนเขาเบิ่งหลายเลย
อยากได้ผู้สาวทางนี้บ่เนาะจ้าขายของเก่งกินเบียร์กับเก่งไข่กับเก่งจมกับเก่ง
เป็นจังไดล่ะครับพี่น้องครับนี่
โลกยาการขาย
เออ สุดยอดเลย
อ้าวพ่อสวัสดีจ้า
นี่ครับ นี่ก็กำลังเฮ็ด นี่ครับ อาหารการกินครับกำลังเฮ็ด
ผู้ใดว่าบ่อยู่
ครับมีอาหารหลายอย่างตามสั่งได้
มันตัวเจ้า มันมาซื้อของมันตัวเจ้า ตัวว่าจังได
ตามสั่ง
ตัวว่ามึงบ่อยู่เหรอ เอ๊ะ
นี่ครับ
ฮะ
นี่ข้าวผัด
แม่นมากับยายนั้นนี่ล่ะ
แซ่บๆข้าวผัดกุ้งครับพี่น้องครับ
มันตัว
ไปเสิร์ฟได้นะครับ
เมื่ออีหญิงมาอยู่อีหญิงไปตลาด
หรือพี่น้องสิมากินก็ได้ครับ
ว่าแม่มื้อนี้บ่ไป
พี่น้องสิมากินก็ได้
ไม่สมองอีนั่นก็ได้
พี่น้องสิมาสั่งกินมาที่ตำบลขัวเรือง อำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นนะครับ
ดองอ่ะ
นี่ครับ
ยิงมากกว่าหน้าไหน
อำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นครับพี่น้องครับ เส้นทางมาจาก จะไปทางนู้นก็ไปที่ ถนนเส้นนี้ก็ไปที่ภูเวียงนะครับ ถนนเส้นนี้จากโน้นก็ออกจากชุมแพ ออกจากอำเภอชุมแพมา เห็นรถวิ่งมาครับ เห็นรถวิ่งมา
กระทำฮะ
รถวิ่งมา
ถามเราบ่กิน
นี่ไปทางนี้ไปถึงอำเภอภูเวียงเลยครับพี่น้องนี่นู่นไปแล้วครับ
ซื้อไปฝากเขาไปซื้อกุ้งดองแล้ว นั่นเรามาแวะเอาคณะหมูกรอบของห้องนึง
ครับหรือจะมีน้ำเครื่องดื่มเยอะแยะครับนี่ เครื่องดื่มเยอะแยะนะครับ
กูนวดกันมาอันนี่เป็นมะเขียว
นี่พี่น้องดูไปเรื่อยๆกันแล้วกันนะครับ บรรยากาศนานๆเรามาเที่ยวนะครับ
โอ้ยเอาไปถึงแล้วแบบ
มื้อนี้มาเลือกตั้ง อบต.นายก องค์การบริหารส่วนตำบลนะครับ ขัวเรือง เราจะ มาเลือกตั้งนะครับพี่น้องครับ
กินตัวเนาะเอามา ถามถึงคนเนาะกินเบียร์บ่พะนะ
เดี๋ยวชมบรรยากาศไปเลยครับ เดี๋ยวไปชมเบื้องอีกเบื้องด้านนี้ครับ ไปดูทางทุ่งนาครับ ทุ่งนาบ้างครับ ไปดูทางทุ่งนาเด้อ ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับที่ทักทายเข้ามาเด้อ ทักทายเข้ามา ขอบคุณหลายที่เข้ามาทักทาย ครับ ขอบคุณพี่น้องทุกท่านเลยทีเดียวครับ นานๆมา ไลฟ์สดให้พี่น้องได้ชมเบิ่งกันครับ เพราะว่าบ่ได้มาบ้านแม่ของน้องภูมินะครับ แม่ของน้องภูมิอยู่ที่ตำบลขัวเรือง อำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นนะครับ พี่น้องครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศหน้าแล้งนะครับ หน้าแล้ง ไม่ค่อย เขียวเท่าใดนะครับ มีแต่แห้งแล้งนะครับ พี่น้องครับ แต่ว่าก็มีต้นไม้อยู่ครับ ชมไปเรื่อยครับนี่ มีต้นไม้ มากมาย นี่ครับเบิ่งบรรยากาศไปเรื่อยครับพี่น้อง บรรยากาศไปเรื่อย บรรยากาศไปเรื่อยนะครับ เนี่ยบ้านของน้องหญิงบ้านของน้องหญิงนะครับที่ทำอาหารเมื่อกี้นี้ นะครับเป็นลูกของ พี่สาวของแม่น้องภูมินะครับ เดี๋ยวจะไปข้างหลังบ้านดูว่ามีอะไร ไปหลังบ้านดู มีอะไรให้น่าชมไหม ไปดูหลังบ้านครับพี่น้องครับ อ๋อก็มีต้นบักม่วงครับต้นบักม่วงกำลังออกดอก ต้นบักม่วงกำลังออกดอกครับเนี่ย ต้นม่วงกำลังออกดอกเพราะว่าไม่รู้ว่าเป็นพันธุ์อย่างไง ต้นมะม่วง กำลังออกดอกครับพี่น้องครับนี่ เป็นสวนนะครับเป็นสวนหลังบ้านนะครับ ต้นเล็กๆออกดอก ต้นน้อยๆก็ออกดอกครับพี่น้องครับ เป็นวิถีชาวบ้านอยู่แบบชาวบ้านนะครับ เรามีพุทราพุทราบ่ค่อยเป็นหน่วยปานใด บ่ค่อยเป็นหน่วยปานใด รู้สึกว่ามันจะ เบิดรุ่นหรือเบิดยามมัน เดี๋ยวกองลงเบิ่งดู ว่าเป็นหน่วยจั่งใดมันอาจจะสุกเกินไป สุกเกินไปแล้วครับนี่ อาจจะ เบิดรุ่นมันนะครับ เนี่ยอาจเบิดรุ่นมัน ครับนี่คือสวนที่นาที่ไร่ ของ พี่สาวของแม่น้องภูมิ อ้าว เดี๋ยว อยู่ระหว่างรอคอยที่จะกินลาบครับเดี๋ยวลาบเฮ็ดเสร็จตอนใด เป็นลาบเป็นร้านขายลาบครับเปิดร้านขายลาบ เปิดร้านขายลาบครับพี่น้องครับ มีคนมากินพร้อม มื้อนี้ก็สิมากินลาบคือกันครับ บ่ว่าสิเป็น ลาบเนื้อ ลาบหมู อ่อม ต้มนะครับมีทุกอย่างเลยทีเดียว เดี๋ยว ลาบเสร็จก็สิไป ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งว่าแซ่บขนาดใดกินเบิ่งนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับนี่ไลฟ์สด ให้
ตอนนี้ไปไหนตอนนี้
อยู่ในนี้ครับ
ฮะ
กำลังซ่อมรถ นี่
ไปนั่งเขียนผมลูกไอ้เอามาให้แล้ว
กำลังทำอาหารกันอยู่ใช่ไหมอันนี้อะไรครับเนี่ย
ใช่ค่ะ ผัดซีอิ๊ว
นี่ผัดซีอิ๊วนะครับพี่น้องอยากกินไหมครับน่ากินไหมครับ
สำหรับ ให้เด็กขวบกินด้วย
น่ากินไหมครับพี่น้องครับนี่
ลาบดิบเอาไหม
เอาลาบดิบลองดูวันนี้อยากชิมลาบดิบลองดู
เอาลาบดิบนะมันมา
<laughs> ใช่เลย
เอาลาบดิบนำมาซุป ดิบเอาซุปกับดิบ
จะกินได้หรือเปล่าไปติดตามชมนะครับ
ใช่ กินได้
ครับขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาเบิ่งกันมากมายนะครับ หลายเลยครับ อยู่ทางไหนกันแน่นอนเนาะ อยู่ทางไหนกันแน่นอทักทายกันเข้ามาครับบอกนะครับว่าอยู่จังหวัดใดแน่ครับที่ทักทายกันเข้ามา นี่คือร้านอาหารนะครับร้านลาบของ อะไรนะชื่อว่าอะไร
เจ๊ทมเจ๊สมบูรณ์เจ๊สมบูรณ์เจ๊สมบูรณ์
ยายทม ยายทมเห็นป้ายเขียนไหมครับนี่ครับป้ายครับ
เจ๊สม
ลาบขมลาบขม
เจ๊สมบูรณ์
ชื่อแท้อันนี้สมบูรณ์นะครับเจ๊สมบูรณ์
เจ๊สมบูรณ์
ครับตอนนี้เขากำลังรอคอยอาหารครับอย่างใจจดใจจ่อเลยทีเดียวนะครับ
น้ำลายจากน้ำลาย
น้ำลายสิไหลแล้วครับพี่น้องครับ <laughs> อยู่ตรงนู้นก็ลูกค้ามานั่งรับประทานนะครับ ลูกค้าจะแวะเวียนมารับประทานกันเรื่อยๆ
กำลังวุ่นวายอยู่ช่วงนี้
ครับ แวะเวียนกันเข้ามารับประทานกัน เยอะเหมือนกันนะครับร้านนี้ อยู่อำเภอชุมแพครับตำบลขัวเรือง บ้านนาศรีนวล นะครับ ตำบลขัวเรือง อำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นนะครับพี่น้องครับ เรามารอคอยกันว่า ลาบจะออกมายังไง ค่อยไปดูหน้าตากันครับ
หน้าตาจะเป็นยังไงแบบนี้
เว้าลาวแน่ไทยแน่เด้อพี่น้อง ถึงสิ ม่วนบ่ม่วนก็อดสาฟังไว้ซะก่อนครับพี่น้อง
บ้านอะไรวุ่นวาย
เสียงเว้าเสียงจา เนาะหัวม่วนกันครับพี่น้องครับ นี่คือเส้นทาง นะครับพี่น้องครับ
หาเงี้ยเนี่ยบ่หา
<laughs> เนี่ยน้องหญิงก็เป็นแม่ค้าตลาด
ขายกุ้งดองค่ะ
ขายกุ้งดองกุ้งดองก็มีนะครับพี่น้องครับกุ้งดองนะพี่น้อง
กุ้งดองน้ำปลาค่ะ
นี่คนชอบกับแกล้มนะครับ
ลูกค้าสั่ง
รับรองเลยครับ รสแซ่บแซ่บครับพี่น้องเบิ้งน้ำจิ้มนะครับเบิ้งน้ำจิ้มครับ โอ้โห <laughs> พี่น้องน้ำลายไหลแล้วพ่อเนาะ อยู่จังหวัดใดแน่เนาะครับทักทายกันเข้ามา นี่ครับเส้นทางไปทางนี้ไปทางไหนหญิง
ขามป้อมจ้ะ
บ้านขามป้อมเลยไปถึง ภูเวียงเนาะ
ความเพียง
ภูเวียงแถวนี้ รู้สึกว่าจะมีน้ำตกด้วยนะครับ น้ำตกยังไม่ไปถ่ายทำให้ชมนะครับพี่น้องครับ
มีอยู่ตำบลละฝน ก็ตกแล้ว
ฝนเสาตกอาจจะน้ำน้อยไปหน่อยนะครับมีน้ำตกด้วยนะครับ บ้านนาสีนวลตรงนี้นะครับมีน้ำตกให้ท่านได้มาท่องเที่ยวกันเป็นสถานที่ท่องเที่ยวอีกที่หนึ่งนะครับของอำเภอชุมแพนะครับ อยู่ที่บ้านนาสีนวลนะครับปักหมุดมาเลยครับได้เลยครับถ้าหิวหิวก็ยำแซบน้องหญิงตรงนี้ได้นะครับป้ายดูป้ายดูป้าย นี่ยำแซบ ยำรวมมิตรทะเลก็มีนะครับพี่น้องครับโอ้โห มาที่นี่ครบวงจรเลยทีเดียวนะครับ นี่ชมดอกไม้สวยๆครับ ชมดอกไม้สวยๆสวยไหมครับดอกไม้สวยมากเลย สวยมากเลยครับ เดี๋ยวไปดู หมากไหม้ครับหมากไหม้สิเป็นอหย่างไปเบิ่งครับ หมากไหม้หมากไหล สิเป็นอหย่างเบิ่งนะครับ พี่น้องเอิ้นว่าหยัง เดี๋ยวสิบอกถามเบิ่งว่าพี่น้องเอิ้นหยัง นี่ครับพี่น้องเอิ้นหยังครับบ้านพี่น้องเอิ้นหยัง เอิ้นหยังครับเนี่ย นี่บนหัวก็มีครับ <laughs> นี่ นี่โอ้ยหมากหยังน้อยทุเรียนบ่ครับ <laughs>
ทำมาอย่างเหือ
ทุเรียน
โอเคโอเค
ไหนไหนไหนอย่าเพิ่งน้องหญิงน้องหญิงอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอันนี้ได้อันหนึ่งแล้วครับอะไรครับน้องหญิง
ต้มแซ่บค่ะต้มแซ่บ
ต้มแซ่บจากร้านน้องหญิงครับ
จ้า ต้มจานผักก็ได้นะจ้าจานผัก
โอ้ ตอนนี้ใช้ <laughs> ถือจานผักไปด้วยสันวะ
ยัง
อ่ะไปชมกันครับ เนี่ยถือจานผักไปห้องครับ น้องหญิงไส้ครับ น้องหญิงไส้ถือจานผัก
ซื้อเบียร์ก่อน
ครับผม เฮ้ยคนนี้เต้นเป็นปะครับ น่าจะเอ้ยอ่อนแอนแท้อ่อนแอนจังเลย <laughs> นี่ครับมาแล้วครับยังไม่ครบนะครับตอนนี้มาผักกันครับผัก ตอนนี้ก็มาต
ต้มร้อลาบ
มแซ่บ รอลาบนะครับลาบจะสั่งลาบสุกและลาบดิบนะครับ เป็นลาบมะนาวใช่ไหม
ก้อยมะนาว
ก้อยมะนาวครับพี่น้องครับ
ก้อยมะนาว ขมนิดๆเผ็ดหน่อยๆไม่ได้ใส่เลือด
อ๋อครับเดี๋ยวมาติด ไม่ได้ใส่เลือดนะครับติดตามชมกันครับว่าจะอร่อยแค่ไหนนะครับมาดูหน้าน้องเตยก่อนครับโอ้โห
จ้าท่านผู้ชมดิ
ทุจ้าท่านผู้ชมหน่อย
จ้าเดี๋ยว
จ้าสิ
จ้าเดี๋ยว
จ้าที่ลูก
โอ้ตก
เขิน
โอ้ เขินใช่ไหม
เดี๋ยวค้างจะกระแทกเลยเดี๋ยว
เออดูพี่ปาดาวมาให้เล่น
ระวังดูพี่ปาไปเอาดาวมาให้หน่อย
ไปเล่นกับพี่
ดาวมหาลัยหน่อย
จ้าพี่ก่อน
จ้า
น้องภูมิรู้สึกว่าไม่ค่อยสบายครับพี่น้อง
น้องภูมิมาลงได้จ่อยเลย
แม่อากาศ
นู่น นอนดูโทรศัพท์เฉยเลย
แดงอมส่องเลย
อยู่ตรงนู้นนะครับ
หนาวลมแรงมาก
เดี๋ยวมากินน้ำกันนะครับพี่น้องเด้อมื้อนี้ที่ รับลมบรรยากาศ ทางนู้นเป็นท้องทุ่งไร่ท้องนานะครับ
พ่อกับหัวบ่มีระวังเขา
เตย เตยยุมาเจ้าจะสีใส่ชุดเด็กเพชรไปเล่น
นู่นนะครับ บรรยากาศ เย็นสบายครับพี่น้องครับ
นี่ไงก้อยมะนาวมาแล้ว
ก้อยมะนาวมาแล้วใช่ไหม เอามาดูครับก้อยมะนาวมาแล้ว
ก้อยมะนาว
โอ้โหพี่น้องคนไหนมากินก้อยมะนาวครับท่าทางจะแซ่บครับพี่น้องครับนี่ โอ้โหพี่น้องอยากกินป่ะครับมาเลยครับบ้านนาสีนวล ตำบลโขเรียงอำเภอชุมแพ
ทางเข้าบ้านขำป้อม
จังหวัดขอนแก่นทางเข้าบ้านคำป้อมครับมาทางโคกสูงนะครับพี่น้องบ่ไกลบ่ไกล ร้านลาบยายทมบ้านนาสีนวลครับพี่น้องครับ เดี๋ยวรออีกครับ มีลาบสุกมีอาหารอีกเยอะแยะมากมายครับ กำลังจะมาครับ ชิมดูก่อนไหม ให้ชิมดูก่อนนะ ให้ชิมดูก่อนไหม
นี่แหละความยังบ่
คุณมีข้าวเหนียวไหม
กินเป็นไหม งูมีข้าวเหนียวไหม
ข้าวเหนียวไม่คอ
ข้าวเหนียวไหมคะเอาลองชิมดูก่อนว่า
ในชิมดูสิคะ
ร้านนี้จะเป็นยังไงครับ
มาอีกแล้วหนุ่ม
เอามาอีกแล้ว น้องหญิงกำลังถือมาอีกแล้วครับโอ้
ป่นปลานะคะป่นปลากับส้มผัก
ฮะมีป่นปลาด้วย
ป่นปลากับส้มผัก
<laughs> ป่นปลากับส้มผักโอ้โหแบบบ้านๆเลย
สั่งลาบก้อยแถมป่นปลากับต้มผักเฮ้ยสมผักของ
แบบบ้านๆเลยครับพี่น้องครับ
เลย เอาอีหลีมันกินกับข้าว
มันสิเป็นสาง มันกินดีขึ้นอย่างเนี้ย
กินส้มผักลาวแล้วก็จ้ำน้ำ
คำว่าสางบ่เป็นหยัง คำว่าสางว่าเป็นอย่าง
ครับ
กินตำบักหุ่งจะมาทันแจ้งถึงมื้อเช้า
ครับทักทายกันว่าเป็นยังไงครับวันนี้กินอะไรยังกินยังเมื่อกี้เนี่ย
กับตำนู้น
ยังไม่ทันกิน
กินยังอ่ะ เป็นยังไง
แซ่บ
แซ่บใช่ไหมโอ้โหแสดงว่าร้านนี้ผ่านใช่ไหม
ผ่าน
ผ่าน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 
จ้ำคำใหญ่ๆคือเบาเหินได้ไหม
<laughs> โอ้โห <laughs> เหลืออีกยังเหลืออีกครับยังไม่มาหมดเลยครับนี่
ย่านมืดนะแต่ทำไง
กินคำเล็กๆนะครับกินกรุณากินคำเล็กๆนะครับที่กินคำใหญ่ป้มอะไรได้
ทำไมนี่ย่านมืด
ต้องกิน
<laughs>
แซ่บ
กับก็ลาบสุกรสเลย
อืม จะเป็นรสชาติของเนื้อวัวครับพี่น้องครับนี่
มันจะออกเปรี้ยวๆเผ็ดๆขมๆนิดๆแซ่บ
อ๋อออกเปรี้ยวๆเผ็ดๆขมๆแซ่บว่าซั่นว่า
แซ่บ
อืมอยากกินเว้ย
มากิน
เดี๋ยวรอจังหวะก่อนให้มาครบทุกอย่างก่อน อาหารยังบ่มาเดี๋ยวสิรอเบิ่งก่อนครับพี่น้องครับ
เบรกบ่อยู่ครับกินแล้วครับเบรกบ่อยู่แล้ว
เบรกก็กินเลยกินเลย <laughs>
น้องมิ
อันนี้อร่อยไหมล่ะ
อร่อยค่ะ
อันนี้อร่อยเหรอ
กินแบบไม่ปรุงเผื่อคนเล็กกินด้วยแต่ไม่
ซีอิ๊ว คุณปุ้มกินข้าวไหม
อ๋อ
ปรุงก็อร่อยหมูตอนโต
โอ
คุณปุ้มกำลังปรั้บตัวอยู่
ๆอร่อย
กินยาสั้นยังน่าจะได้
ผัดอะไรนะ
ผัดซีอิ๊ว
ผัดซีอิ๊วครับพี่น้องครับโอ้ยยังแม่นอาหารร้านนี้ดี
มันเป็นคนยากปลาเป็นแต่แซ่บแต่ป่นปลาซิมป่น
มีทุกอย่างครับ มีป่นปลาทูนำใส่บักกอกพี่น้องครับ
หมูมีกินป่นไหม
แล้วก็ ส้มผัก
มื้อเช้ามันกินข้าวหลาย
เปรี้ยวๆจังหน่อยครับพี่น้องครับ
มันเลยบ่ห่าวใส่ขาเขา
ว่าเขาก็ขายเราขายเบียร์ก็ไปซื้อมาได้ปะ ได้กินที่เกาหลี
มาแล้วลาบสุกน้องหญิงเอาลาบสุกไปแล้วนี่ครับพี่น้องครับลาบสุก
ป่นปลาได้ชิมป่นปลาก่อน
นี่แล้วแต่มักเด้อว่าที่ไหนผู้ใดก็ได้ นี่พี่น้องสามารถ ป่นปลาก็แซ่บติ
แซ่บ
เอาป่นปลาแซ่บแบบพี่น้องครับนี่
ป่นปลาสมผัก
เอาสมุดมาเขียนไงลูก
อือหือ
เอาสมุดมาเขียน
แซ่บนะ
แซ่บ
สุดยอดเลย
มาได้จ้ามากินน้ำกัน
มาเด้อมากินข้าวมาเด้อมากินข้าวครับ <laughs> อืมมาเด้อครับมากินข้าว
มาเลยเถอะเข้ามา มานั่งใกล้ๆกัน
อีหลามาทางนี้เดินมาพี่
ครับ
โมมิ
เดินมาทางนี้มันอิ่มแล้วมันอิ่มแล้ว
โมมินั่งไหน
นี่ตรงนี้เป็นร้านลาบนะครับร้านลาบอยู่ตรงนี้ครับ
มา
พี่น้องบางคนอาจจะไม่เคยมานะครับไม่เคยมาก็
แซ่บ ได้กินซุปหรือกินดิบ
ได้หมด
นำเสนอให้ ชมกันนะครับเป็นทางเลือกอาหาร
เอาออกซะจานข้าง เอาออก
อร่อยอร่อย แต่ว่าการันตีว่าอร่อยอยู่ครับ
เอามาไว้ทางพี่เพื่อมูมีมากินคือได้แบ่งให้มัน
เอาเขา
คนที่มากินมีดูหุ่นครับ ดูหุ่นแต่ละคนครับ
100 โลค่ะ
ดูหุ่นแต่ละคนครับ
<laughs> เบาหวิว
นี่ดูหุ่นแต่ละคนไม่แซ่บได้ไงครับ <laughs> ใช่ไหมชิมิ ใช่ไหม
เพื่อนน่ะยิ้มใส่กล่อง
<laughs> เนี่ยดู
มาเด้อจ้ามากินนำกัน
จะลาเอาบ่
อืม มาเด้อครับมากินนำ
ภูมิกินข้าวไหม
ภูมิกินข้าวเด้อภูมิ
กัน
ภูมิลาบสุกก็มีกินไหม
อืม
โอ้โหถามมาได้ยังถามยังไม่ทันได้
อืม
<laughs> ท้องใส่ปันปวนอยู่
อืมต้องใส่วันแซ่บแซ่บบ่
แซ่บ
อร่อยมากเลย
อื้อฮือ
อืม ลาบดิบแซ่บมาก
อื้อฮือ
คมผัก
อื
ครับ โอ้โฮท่านผู้ชมยังเยอะอยู่เหมือน
ม
มาพี่หญิง
เดิม
แซ่บ
เอาเลยเอาเลยครับโอ้มื้อนี้
อย่าถ่ายทำนะ
ไม่ได้ครับไม่ได้ทำ
กินข้าวแล้วจ้า
เอาพอนั่ง
ครับผม
ครับวันนี้เป็นวันเลือกตั้ง
จ้ะ
สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วน
แก้วมันแม่
ตำบลนะครับ
มึงเนี่ย
เลือกนายก
เพื่อ แก้ว
ปนกับแซ่บ
เทศบาลไม่ใช่เทศบาลครับนายกอบตนะครับนายกอบตบ้าน
อย่า ให้ไปทางนั้นเด้อ
กินบ่
ตำบลขัวเรียงนะครับพี่น้องครับ นี่คือ
มุ้งนี้
รูปแบบหนึ่งนะครับที่นำเสนอให้พี่น้องได้ชมกัน
หนูกินป่นไหมมุ้งเนี้ย
กินป่นไหมไปกินป่นกับยายไปลูกกินตำบักหุ่งเลยมันตอบ
ครับเป็นอาหารบ้านๆนะครับเป็นอาหารอีสาน
กินกับ ลาบสุกกับมีมุ้งเนี้ย
บางขั้นเป็นอะไร
เป็นอาหารอีสานนะครับ
บ่ไปเบิ่งจักเที่ย
โอ้ยนอนอยู่หลังบ้านก็ได้เนาะ
บ่ว่าไปเบิ่งอีกเที่
นี่ครับ
อืม
ยซื้อหมูอื่นมากินเสย
แซ่บจ้ามากินกันจ้ะ
เออ
ชอบแซ่บ
มากินด้วยกันครับแซ่บมากครับ
ซื้อหมูอื่นมากินเฉย
ครับบัดที่นี่ก็
มาเลยถ้าจะเข้าจกนะ เอาไปที่มีไว้สิบ่มา
โอ้โฮคนยังเข้ามาอีก <chuckles> คนเข้ามาหลาย
คนของเนี่ย
<laughs> นึกว่าสิหลงว่าสิหลงยังเข้ามาหลาย <laughs>
เขา
ชมบรรยากาศนะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวพี่น้องครับเดี๋ยวเบิ่ง ครับเอาไว้แค่นี้ก่อนก็แล้วกันก็ค่อยว่ากันใหม่เนาะ กับปีใหม่นี้เดี๋ยวให้เบิ่งอันนี้หน่อยหนึ่ง เบิ่งบอลบอลครับผู้ใดมาเข้ามาทีหลัง มาเบิ่งบอนครับบอนม่วง บอนสีม่วงสวยเลยครับเนี่ย บอนสีม่วงสวยมากเลย นี่ครับ บอนสีม่วงงามเลยนะครับบอนสีม่วงงามมาก งามมากบอนสีม่วงครับเนี่ย นี่
โอ้ตามากินข้าวมุ้งนี้เรียก
บอนสีม่วงงามมากเลย นี่ บอนสีม่วงงามเลยอู้งามอีหลีครับพี่น้องครับใบนี่บ่ต้องห่วงเลย ใบสวยเลยครับ สีครับม่วงงาม ครับ เอาไว้งวดหน้าสิมาไล่ให้เบิ่งอีกครับ มื้อนี้ปีใหม่แล้วขอให้พี่น้องมีความสุขมีเงินมีทองร่ำร่ำรวยรวยอย่าเจ็บอย่าจนนะครับ เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน เงินล้านพุ่งเข้าหา ตัวของพี่น้องทุกท่านนะครับ ให้เจริญเจริญมั่งมีสีสุข ขอให้มีความสุขกันทุกท่านครับ วันนี้ก็สวัสดีปีใหม่ครับ ขอลงก่อนนะครับได้ค่อยว่ากันเดี๋ยวจะขึ้นในเบื้องอีกครับ สวัสดีครับ